โอเคโอเค แว่แว่
สบายดีทุกคนมื้อนี้น้องไมกิ้งก็สิไปเล่นอยู่เฮือนสาวฟาร์มอีกครั้งเนาะเมื่อวานนี้น้องไมกิ้งก็ไปเฮ็ดตัวต่อยังบ่ทันได้แล้วเนาะมื้อนี้น้องไมกิ้งก็เลย ไปสืบต่อเฮ็ดให้มันแล้วเนาะ ทุกคนก็ไปนำน้องไมกิ้งเลย ตอนนี้น้องไมกิ้งก็กำลังลงจากเฮือนเนาะ ทางไปเฮือนไอ้ฟาร์มน้องไมกิ้งก็ถ่ายหลายเทื่อแล้วเนาะถ่ายหลายย้านทุกคนสิเบื่อน้องไมกิ้งก็สิตัดภาพถ่ายตอนนี้แล้วตอนฮอดเฮือนเฮ็ดกิจกรรมเลยเนาะทุกคน
มาฮอดตอนนี้แล้ว
ฮอดแล้วก็แม่นแกะเลย
แอะ ไปตอนเช้าก็แต่ปัวแซนฟาร์ม
คือหัวจีน่าเลยทุกคน
โอ้ย เอ็มส่งฟรีไกลๆ
หัวคือหัวจีน่าเลย
หนีไปเจ้าน่ะเจ้าเกิดบ่ได้แล้วนะเจ้าเกิดบ่ได้แล้วหนีไป คุณนะ พี่มา พี่มา โอเคโอเค แว่แว่เอ๊ะมีแว่
มื้อนี้น้ น้องไม่กินก็ว่าเบิ่งให้เขาเนาะ คันทุกคนเคยเบิ่งคลิปน้องไม่กินกับไอ้ฟาร์มก็คงจะหูเนาะ ทุกคนป้า คือว่าตายหมดแล้วทุกคน น้ำก็ไหล
อันนี้นี่ก็เป็นข้าวกำเนาะพี่น้อง
ทุกคนมาเห็นแบบนี้ก็ผิดหวังเลยอะทุกคน
เรื่องเหรอเนาะแต่ว่า
น้องไม่กินก็มาซอยไอ้ฟาร์มเฮ็ด
เนาะ
จนหมดปี
พี่น้อง เนื่องจากว่าเรื่องนี้เนาะมีแต่ให้ซะฟาร์มหลังเดียวเนาะปกติคันถ้าว่าเฮ็ดให้ก็ต้องเฮ็ดนำหลายๆคน
ทุกคนทั้งมันจะบ่แม่นเขาของน้องไม่กินน้องไม่กินกระทอน้องไอ้ฟาร์มเนาะ เฮ็ดมาปีหนึ่งเสียหญ้าบักหลายเทื่อ มันต้นก็ยาวขึ้นคิดว่าที่แรกคิดว่าตายมาแล้วฝนตกมา จะเป็นข้าวกำนะทุกคนน้องไม่กินกับแกะ ได้สองสามเม็ด ดำๆเลยทุกคน เปลือกข้างนอกมันจะเป็นสีเหลืองนะทุกคน แกะเบิ่งทางหน้า เม็ดมัน
พี่น้องมันต้นซาฟาเนาะ เป็นดินลงดิน ดินแตก
ตอนนี้ก็แดดฮ้อนน้องมากินกับมาเศร้าเมื่อยอยู่บ้านโฮม จังได้มันก็เป็นไปแล้วนั่นจะจักเป่าก็ดี
คนนี้ก็ข้างสร้างความเตรียมใจไว้ตั้งแต่ครั้งนั้นแล้วนะพี่น้องว่าเขากะอาจจะงาม
น้องไม่กินก็มาอยู่นี่ท้าไอ้ฟาร์มเนาะ
เป็นเป็นยังไงคุณหมอเนาะ
ไอ้ฟาร์มนำลัง น้องไม่กินกับไอ้ฟาร์มก็มาพากันมาซอกนอ ไปต้มกินข้าวสวยเนาะ
มันคือบ่ได้ไล่กะบ่ได้กินอยู่เนาะพี่น้องค่ะ ได้
แต่ว่ามาฮอดนี้เลยก็เลยแบ่ง
ป่านั่นแหละพี่น้อง
เวลา
ค่ะ บ่เป็นหยังเนาะ
มาเบิ่งให้เขา
ให้ให้บ่งามให้บ่ได้กินแต่ก็ยังมีนาเนาะพี่น้องถ้าความบ่อด
เขากำ
บ่อดเรื่องเขาเนาะแต่ว่าเรื่องอื่นถ้าความก็ปฏิเสธบ่ได้แบบนั้น
ตอนนี้ก็กำลังพากันย่างเมื่อเนาะ
โอเคเนาะ ยังล่าเนาะถ้าความกับ
น้องไปกินกับเมื่อ
บ่ได้
ย่างลงไปก่อนเลยฟ้าก็ย่างนำล่างมา
ความจริง โอเคเนาะ ก็ ทุกคนติดตาม อี พี ที่สองเนาะพี่น้องของนี้จะเป็น อี พี ที่เรียนมาถึงเด็กไปห้านอนเนาะ โอเคไปห้านอนกันเลยพี่น้อง
หมอส้วนมันตนแล้วเรามากินกันอยู่ที่ส้วนมันตนในท้ายฟาร์มเนาะ นั่งท้า ยุงล่านะทุกคน ตอนนี้ก็ที่ช่วยแล้วประมาณ สิบโมงครึ่งมอสี่หอสิบเอ็ดโมงแล้วนะทุกคน ยุงโคล่าเนาะไม่กินกระมัวได้ตบยุงเนาะ
แค่นี้คือสิบ่มีมันเนาะ
บ่ฮู้แหละ คือว่ามันงาม
มันงามโพดเรามีแค่นี้ ตุ้นยังกินหมดแล้วเนาะ โอ้ยมีอยู่นี่ดินแตกหมดแล้วนี่
อืม ไปฟังเขาขุดมันต้นตอนยามเจอก็
มันต้นบ่ฮู้คือกันตอนเดือนหนึ่งเดือนสองติ เอ้ยฟาร์มก็บ่ฮู้หากะปลูกปีนี้เป็นปีแรก
ปีแรก น้องไปกินกระย่าง มาท่า หอส้วงเผ็ด ไอ้ฟ้าบอกน้องไปกินว่าให้มาเก็บมะเขือมะเผ็ดเครือนี้เนาะ บอกผิดเมื่อกี้ว่าสิว่ามะเขือ มันหักเนาะ หักแล้วมันก็แห้งน้องไปกินก็สิเก็บ มากก็บ่ได้เน่าทุกคน นี่เลยสภาพ เอาตีนนีบกกมันไว้ ปีนมาเด็ด ยามนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิมีหน่อบ่เนาะ ตอนนี้ก็เก็บแล้วแล้ว
ตอนแรกเขามาเก็บบ่น้อง
น้องไม่กินก็มาเที่ยวซอกนอเนาะ ซอกซุ่มปงเดอก็บ่เห็นสิมีนอ หมดน้ำนอแล้ว เดี๋ยวทุกคนเห็นแล้วนอหนึ่ง นอเดียว พอกิน น้องไม่กินก็เลยบ่เอา ทุกคนบางทีน้องไม่กินเอา คู่บางใหญ่ๆมาเตรียมมาใส่นอเด้ มาหอยบ่ได้นอจักนอ กลับคืนเมื่อ กินแกงนอเป็นข้าวซอยหมดแล้วหมดสิทธิ์แล้ว มาฮอดกะ นี่ก้อนเลยทุกคน มากมีส่งสิบ่แซบเนาะน้องกินสิเหลือกินแต่มากแสบๆเลือกวัดตนคือบ่มีจักละมากเลย ต้องขึ้นเนาะ มักแสบๆพวกน้องไปกินตอนมันอยู่เทิงต้นไม้ อันนั้นก็แม่อยู่เทิงต้นไม้คือกันแต่ว่าอันนั้นน่ะมันเต้า มันคือส่งสิบ่แสบ กินมาก ได้ อีหลากินมากได้ กินมากนี้ทุกคน แล้วจ้ะทุกคน กอก กอก
อืม
กอก
แซ่บพี่น้อง บอกให้น้องไม่กินกินเดี๋ยวเนาะอย่าน้องไม่กินให้ เอา
เอาหมดเลยเอาหมดเลย น่า เอาขึ้น กินบ่หมด
อืม
วิธีปอกไปสนชิยา
ดวงกล้วยเดียวเอิ้นอย่างครับ
จ้ะแล้ว
ตอนนี้ไอ้ฟาร์มก็เมื่อก่อนน้องไม่ กิ้งก็นำดัง เก็บมักเผ็ดเก็บมักฝักเก็บมักบวก เก็บซีดา เมื่อ น้องไม่กิ้งก็เป็นผลหิ้วคู่เมื่อ ไปฟาร์มเมื่อก้อนละ เอาไปให้ปลาน้องไม่กิ้งกิน
ฉันมา ทำตัวหนึ่งทรงจนอ้วน
เพราะว่า นายางมันโคตรจะ
ตอนนี้น้องไม่กิ้งก็ไปเก็บต่อ ทุกคนหูบ่อยู่อายุบอนเด้อ อยู่เทิงหลังคาถึงเนาะ น้องไม่กิ้งก็สิเอากระตามาซาก่อน จะสร้างกระตาตรงนี้เนาะ ทุกคนหมดขึ้นทุกคน
จะแก้มันหมดเลยเนี่ย
มาเดี๋ยวน้องไม่กิ้งก็เอาตัวเบาไปแกะเนาะตัวหนักเอาไว้ก่อนเดี๋ยวปลาน้องไม่กิ้งบ่ ดังกรอบกรอบกรอบเลยทุกคน
โอ้ยชิแก่แล้ว หมดแล้วบ่
ตอนนี้ก็สิเต็มกระต้าแล้วเนาะหนักทุกคน น้องไม่กิ้ง ดึงเอา เอาไปบ่ไว้ ไว้นี่แหละ เดี๋ยวจึงมาเอา ตัวนี้มันตัวเอาขี้ออกแล้วมันจะแห้งกว่านะทุกคน อันนี้จะเป็นตัวบ่เอาขี้ออก เพราะมันบ่มีขี้ แกะตัวนี้เนาะ
ตาอีกดกันได้บัดนี้
แกะตัวนี้ ตัวนี้ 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 แล้วสิไปเฮือนสิเมื่อบาน
ต้องตาอีกด
ได้แล้วทุกคน จิ้ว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 
อืมมันควรสิแห้งได้แล้วนะมันหมดมือแล้วนะ
ตอนนี้แม่น้องไมกิ้งกับซีเมื่อแล้วสำหรับคลิปนี้น้องไมกิ้งก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะขอให้ไอเอ้ยน้อง เอฟ ซี ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องไมกิ้งไว้เป็นกำลังใจให้น้องไมกิ้งเฮ็ดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีบ๊ายบาย